โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่ณเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หมู่ที่ เจ็ด บ้านโนนสวรรค์ ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ได้ดำเนินงานของโรงเรียนภายใต้โครงการ Connect อี ดี ดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ คณะครูได้ร่วมประชุมวางแผนการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ โดยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะแก้ว เป็นผู้มาประเมินตามมาตรการ Thailand Stop โควิด สิบเก้า โรงเรียนได้ทำการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรฐานสมรรถนะด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง โรงเรียนจึงได้ปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนแบบออนไซต์ เป็นรูปแบบออนไลน์และออนแฮนด์มีการประชุมวางแผนการจัดการเรียนการสอนของคณะครูผ่านระบบออนไลน์ พร้อมทั้งมีการนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ นอกจากนี้คณะครูยังได้พัฒนาตนเองโดยการเข้าร่วมอบรมออนไลน์ตามหลักสูตรต่างๆจากผลการปฏิบัติงานส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนผ่านการประเมินสมส รอบที่สี่ โรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ภายใต้โครงการสนับสนุนกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาวะในเด็กและเยาวชน จังหวัดสุรินทร์ร้อยเอ็ด โครงการย่อย คอมิก สื่อสร้างสรรค์ สร้างโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนได้รับเกียรติบัตร การดำเนินการนิเทศภายในของสถานศึกษา ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ระดับดีมาก โรงเรียนได้รับการคัดเลือกผลงานการบูรณาการแนวคิดสู่การปฏิบัติที่ดี ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท ได้ดำเนินการรูปแบบการบริหารงานในระดับโรงเรียน เพื่อส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรสายงานการสอนในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ภายใต้การบริหารรูปแบบโนนสวรรค์โมเดล โรงเรียนมีการเผยแพร่กิจกรรมโครงการต่างๆของสถานศึกษาในหลายช่องทาง ได้แก่ วารสารประชาสัมพันธ์โรงเรียน เว็บไซต์ ไลน์ เฟซบุ๊ก และ YouTube จากการดำเนินกิจกรรมในภาคเรียนที่ผ่านมา โรงเรียนได้รับความร่วมมือจาก นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ภายใต้การดำเนินงาน Connect อี ดี ส่งผลให้โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาไทยสู่มาตรฐานสากล และร่วมสร้างพื้นฐานของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน